อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ ยังหาอยู่นิดนึงโอเค พอดี warm down ใกล้ไปหน่อยนะครับ ปกติอาจจะ warm down ยาวกว่านี้ เดินมาก็ความหอบจะหายไปพอดีเวลามาพูดเลยโอเค ทุกอย่างเปลี่ยนแผนได้ วันนี้ขอ ตั้งชื่อเรื่องว่าที่จะเอามาแบ่งปันนะครับ เอาใจเขามาใส่ใจเรา อันนี้ยอดฮิตมาก นะครับ อันนี้น่าจะฟังมาตั้งแต่ตอนเด็ก แล้วจริงๆไอ้นี้ก็น่าจะเขียนบทความหรือพูดแตะๆหลายครั้งมากๆนะครับ เป็น อันหนึ่ง คติก็ได้หรือจะเป็นสิ่งเตือนใจหรือจะเป็นเอ๊ะทัดใจอะไรที่เราจะนึกขึ้นมาได้แล้วเราก็ต้องรีบปฏิบัตินะครับ ก็เลยวันนี้อยากเอามา แชร์อีกทีนึงอันแรกก็คือเอาใจเขา นะครับ ขยายความนิดเดียวก็คือเราพยายาม เอาใจเขาก็คือมองเข้าไปใน ใจของเขานะครับ แน่นอนเราอาจจะเดาผิดเดาถูกไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเขาคิดอะไรยังไง แต่เราทำเสมือนว่า เข้าใจเสมือนว่าเราไปเป็นเขา และอันที่สองก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเรา อันนี้ก็คือทำความเข้าใจอย่างที่บอก เพิ่มเติมก็คือว่าเอามาใส่ตัวเราสิ ว่าสมมุติว่าเราแปลงเป็นเขาเราคิดแบบเขา เราจะทำแบบเขาไหม แล้วถ้ามีเหตุจำเป็นที่ต้องทำแบบเขา ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ทั้งๆที่สิ่งที่เกิดขึ้นมามันอาจจะเป็นสิ่งผิด นะครับ หรือสิ่งไม่ถูกใจเรา หรือสิ่งไม่ถูกใจชาวโลก แต่ทำไมเขาต้องทำอย่างนั้น หรือถ้าเขาทำดี เอ๊ะ เขามีแรง ความคิดอะไรยังไง เขาถึงทำความดีได้ขนาดนั้น ทำดีจน เกินประมาณที่เราจะแบบ ทำได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดได้ทั้งสองมุมนะครับ คราวนี้เราลองมาว่ากัน ว่า เอ๊ะ มันมีบริบทอะไรบ้างที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเราได้ แล้วก็แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้เน้นๆเลยเนี่ยก็คงมาจากส่วนตัวเลย คือลูกชายอาจจะ ตอนนี้เขาก็ 20 แล้วเนาะ ปีนี้ เขาก็อาจจะมีทำเรื่องทำราวอะไรบ้างตามภาษาวัยรุ่นนะ จะเรียกวัยรุ่นไหมใช่เนาะ วัยรุ่นตอนปลาย ตอนนี้จะเป็นผู้ใหญ่แล้ว และเรียนมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย เขาก็จะมี เรื่องอะไรบางเรื่อง ขอสงวนไว้แล้วกัน เพราะเป็นสิทธิ์ส่วนตัว เดี๋ยวรอเขามาก่อน ถ้าเอามาแชร์ได้ ก็จะเอามาพูดมาแชร์กันว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น คิดอย่างนั้นนะครับ ฉะนั้นมีเรื่องของลูกชายขึ้นมา คุณแม่กุ้งเขาก็ปวดหัว พอปวดหัวปั๊บ เขาก็ ตำหนิบ้างหามาตรการบ้างนู่นนี่นั่นบ้างตรงนี้แหละเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมมาพูดเรื่องเอาใจเขามาใส่ใจเรา และไปในเรื่องสังคมแรงบันดาลใจเรื่องสังคมแน่นอนเราก็ลองมองไปในสังคมที่คนทำผิด คนนักร้องเอ่ยนักการเมืองเอ่ยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เคยทำผิด แล้ววันนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะดีไม่ดียังไง หรือ ทำ ดีมาตลอดแล้วมาทำผิดมันเป็นยังไงมันทำให้เราคิดว่าเราลองเอาใจ เขามาใส่ใจเราที่ทำไมเขาถึงเหตุผลอะไรหรือเปล่าที่เขาทำอย่างนั้น นะครับเราเริ่มตั้งแต่เราคิดเลยก็ได้ว่าตั้งแต่ตอนเราเด็กเราเกิดออกมาคุณแม่นั้นหรือคุณพ่อหรือผู้ปกครองก็ได้นะครับเราลองคิดซิว่าเอ๊ะเขาทำยังไงกับเราแล้วเราไม่พอใจ เราไม่ชอบนะครับแล้วเราลองคิดซิว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น ลองไปแปลงร่างเป็นเขาตอนนี้เราอาจจะคิดได้เพราะเราโตแล้วถ้าตอนเล็กๆหรือว่าตอนอายุที่น้อยเนี่ยอาจจะคิดยากหน่อยแต่คนที่คิดเรื่องพ่อเรื่องแม่ได้เนี่ยมันจะง่ายหน่อยถ้าเกิดว่าเคยเป็นพ่อเป็นแม่แล้วอาจจะเขาเรียกว่า close up เข้าใจมากขึ้นนะครับแต่ถ้าคนยังไม่มีก็อาจจะเข้าใจในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเราลองคิดซิว่าเอ๊ะพ่อแม่ผู้ปกครองทำไมเขาถึงบังคับเราเขาถึงทำเราแบบนั้น เราอาจจะนึกออกว่าเขามีเจตนาที่ดีหรือ เจตนาดีประสงค์ร้ายวิธีการผิดหรือเปล่าเราโตขึ้นมาเรามีเพื่อนมีแฟน นะครับมีสังคม ทำไมสังคมถึงปฏิบัติต่อ กลุ่มแบบไหนหรือสังคมปฏิบัติต่อเราที่เราทั้งพอใจที่เราไม่ชอบใจ เราลองคิด เรามีคนที่ต้องดูแลข้างบนเหมือนเขาเรียกว่า middle อยู่ตรงกลางระหว่างเราต้องมีคนที่ดูแลข้างบนคือคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายหรืออะไรก็แล้วแต่กับระหว่างเดียวกันเราต้องดูแลลูกเราหรือหลานเราเราอยู่ตรงกลางเนี่ย เราลองเปรียบเทียบ ความเป็นใจเขากับใจเราดูเราเคยเป็นเด็กมาก่อนเราเข้าใจว่าเด็กตอนนั้นเราทำผิดพลาดอะไรเราลั้นยังไงนะครับแล้วผู้ใหญ่เขาเลี้ยงดูเรายังไงวันนี้เราโตขึ้นมามีลูกมีหลานหรือมีคนที่ต้องดูแล ก่อนที่เราจะทำโทษเขาก่อนที่เราจะตำหนิเขารุนแรงหรือเรานู่นนี่นั่นกับเขาเราลองคิดเขานิดนึงว่าเอ๊ะ ถ้าเราเป็นเขา หรือว่าเราย้อนกลับไปตอนนั้นที่เรายังเป็นเด็กเราปฏิบัติตัวยังไงเราเอาพ่อเอาแม่ไหมเราเอากฎกติกาไหมเรามีหลงผิดหลงชอบอะไรไปบ้างไหมอย่าว่าในขณะเราโตมานี้เรายังหลงผิดเลยแล้วเด็กซึ่งวุฒิภาวะต่ำกว่าเรา หรือน้อย ถึงเขาจะมีความคิดทันสมัยแต่เขาก็อาจจะผิดพลาดได้ผู้ใหญ่ก็เหมือนกันคุณตาคุณยายทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นทำไมเขาถึงห่วงนั่นห่วงนี่ และสุดท้ายนะครับ เราเป็นเราและตอนนี้ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณจะเป็นเด็ก คุณจะเป็นวัยกลางคนวัยรุ่นแก่หรืออะไรเนี่ย แค่เพียงคิดเอาใจเขามาใส่ใจเรา ทั้งที่เราอาจจะไม่เข้าใจทุกอย่าง แต่ถ้าเราเริ่มที่จะคิดแทนเขาบ้าง แล้วก็สุดท้ายมันก็ต้องให้อภัยกันเป็นเนี่ย มันก็อาจจะอะไรจะง่ายขึ้น เหมือนเดิมผมก็ฝึกอยู่ แล้วก็จะฝึกต่อไป ที่ทำอะไรให้มันดีขึ้นกับเราและคนใกล้ชิดไปด้วยกันครับ